พันโทสุพันธ์ร้อยพุทธผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ 13 กองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์มอบหมายให้ชุดกองร้อยรักษาความสงบที่ 1 กองพันทหารม้าที่ 13 จัดกำลังพลทหารจำนวน 12 นาย เข้าช่วยเหลือสองตายายซึ่งเป็นเกษตรกรชาวนาผู้ยากไร้ คือนางป้องคำพลอายุ 60 ปี และนายอุบลศรีวิไลรัตน์อายุ 60 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 201 หมู่ 13 ตำบลท่าแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยทำการเพาะปลูกข้าวหอมมะลิจำนวน 6 ไร่กำลังอยู่ในช่วงสุกงอม แก่เต็มที่หากปล่อยไว้นานกว่านี้จะตากแดดมากเกินไป และแห้งกรอบขายไม่ได้ราคา ผู้สื่อข่าวสอบถามนางป้องคำพลอายุ 60 ปี เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจมากที่ทหารมาช่วยเกี่ยวข้าวในครั้งนี้ เนื่องจากผลผลิตในนานั้นกำลังสุกงอมเต็มที่จำเป็นต้องเร่งเก็บเกี่ยว เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวแห้งกรอบจนเกินไป แต่เนื่องด้วยแรงงานทุกวันนี้หายากประกอบกับค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้น สวนทางกับราคาข้าวเปลือกที่ตกต่ำลง โดยค่าจ้างแรงงานเกี่ยวข้าวอยู่ที่วันละ 300 บาท หรือเหมาเกี่ยวเป็นไร่ก็ไร่ละ 600 บาท ซึ่งยังไม่รวมค่าน้ำค่าอาหารอีกส่วนหนึ่ง หากจ้างรถเกี่ยวนวดข้าวก็ไร่ละ 600 บาท แต่ต้องรอคิวรถเกี่ยวนานทำให้ต้องนำเคียวมาลงมือเกี่ยวข้าวกันกับสองตายายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแล้วเสร็จ ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10-15 วัน แต่หากทหารมาช่วยเกี่ยวข้าวในครั้งนี้คาดว่าไม่เกิน 2-3 วัน ก็จะเสร็จสามารถนำข้าวไปตากแดด และสีข้าวมาไว้กินในครอบครัว ส่วนที่เหลือก็จะนำไปขายนำเงินไปใช้จ่ายในครัวเรือนต่อไป พร้อมกันนั้นกำลังพลทหารชุดกองร้อยรักษาความสงบที่ 1 กองพันทหารม้าที่ 13 ยังได้เข้าช่วยเกี่ยวข้าวในแปลงนาข้างเคียง โดยช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตในแปลงนาของนายคำพันธ์ศรีละวงศ์อายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 200 หมู่ 13 ตำบลท่าแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเพาะปลูกข้าวพันธุ์กข6จำนวน 10 ไร่ เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ และช่วยลดต้นทุนการผลิตตามนโยบายของรัฐบาลอีกทางหนึ่งด้วย